เฮ้ยหนาวหนาวช่วงนี้กรุงเทพหนาวครับ โอ้อากาศดีนะช่วงนี้นะ เออ หนาวคืออยู่ภาคเหนือเลยหนาวก็อยู่เขาค้อเลย นะครับอากาศดียี่สิบเอ็ดองศาเพราะว่าความเขาเรียกว่าอะไรอะ อากาศหนาวทางตอนตอนบนเนี่ยมันแผ่มีกระแสลมแรงแผ่ปกคลุมมานะครับ โอ้โหดีจริงๆชอบมากเลยไม่ต้องเปิดแอร์ประหยัดไฟ <laughs> นะ เออมาพูดถึงอากาศหนาวอากาศหนาวนะครับ พูดถึงข่าวนี้กันหน่อย นักเรียนไทยได้ไปเขาเรียกว่าไปเยี่ยมชมศูนย์อวกาศนาซานี่ของแท้ ได้ไปอบรมอยู่อวกาศนาซาได้ไปเรียนรู้ นะครับส่งสี่คนนี่ไปนะมีทหารมีทหารคนหนึ่งทหารอากาศคนหนึ่งแล้วก็มีเด็กผู้ชายผู้หญิงอีก นี่ก็เรียกว่าคนเก่ง นะ คนเก่งในกาลาแลนด์นะครับที่ไอ้พวกสามกีบมันชอบด้อยค่าประเทศตัวเองนั่นนะ บอกว่าประเทศนี้เป็นประเทศกาลาแลนด์ นะอยู่ไปก็มีแต่อะไรไม่เจริญไม่พัฒนา นะการใช้ชีวิตอยู่ในประเทศกาลาแลนด์นี่มันลำบากลำบากกว่าจะเอาตัวรอดได้กว่าจะเอาอะไรนี่ นะครับพวกสามกีบมันด้อยค่าประเทศตัวเองพวกชังชาติเอาว่าง่ายๆ คนชังชาตินะครับ นะ เออ นะเห็นว่าประเทศนี่โอ้ยกว่าจะโตมาได้ขนาดนี้กาลาแลนด์กาลาแลนด์ นะประเทศกาลาแลนด์ประเทศด้อยพัฒนา อยากย้ายประเทศแต่ว่าไม่มีปัญญาไป ประเทศกาลาแลนด์นี่นะครับประเทศไทยนี่นะฮะ เปิดโอกาสให้คนได้ประสบความสำเร็จเปิดโอกาสให้คนทุกคนนี่ มีความเจริญก้าวหน้าในชีวิต ยกเว้นไอ้คนพวกชังชาตินี่แหละ ที่เอะอะไม่เคยจะโทษอะไรเลยไม่เคยจะโทษตัวเอง โทษแต่กะลาแลนกะลาแลนจะแบมือขออย่างเดียวจะขออย่างเดียวขออย่างเดียว ประเทศไทยนี่นะ เป็นประเทศที่ใคร มีความสามารถ ใครสามารถ มีความรู้มีความฉลาด ประเทศไทยนี่พร้อมที่จะสนับสนุนเต็มที่แหละครับเหมือนกับเด็กพวกนี้แหละ นะขนาดคนต่างชาติเขายังมาไขว่คว้า หาโอกาสหา อนาคตที่ดีในประเทศไทย ประเทศประเทศพม่าเพื่อนบ้านเนี่ยเขามาหาโอกาสหา หางานหาอะไรส่งเงินกลับท้องกลับประเทศเขาหมด แต่ว่าคนชังชาติอย่างไอ้พวกสามกีนี่บอกโอ๊ยประเทศนี้ไม่เจริญประเทศนี้หากินยากประเทศนี้จะอดตาย นะครับ เอ อาร์ ก็ชุมนุม เอ อาร์ ก็ขอบริจาคโทษแต่อย่างนู้นโทษแต่อย่างนี้ไม่เคยดูตัวเอง นะครับ เราได้เห็นมาตลอดเวลาแหละว่าเด็กเรียนเก่งเด็กเรียนดีแต่ว่าขาดทุนทรัพย์ เด็กสอบติดหมอสอบติดแพทย์แต่ว่าขาดทุนทรัพย์ แต่สุดท้ายเป็นไงก็ได้ทุนได้อะไรเรียนกันไป จบหมอก็หลายคนแล้ว นั่นแหละครับประเทศไทยเราขอให้มีความเก่งมีความสามารถเถอะ มีคนพร้อมจะสนับสนุนแหละ ไม่ใช่ว่าฉันไม่มีความสามารถอะไรหรอกฉันก็ด่าเป็นพวกขี้แพ้ ด่าประเทศตัวเองกะลาแหลน เพราะว่าฉันไม่มีความสามารถอะไรฉันอยากจะขออย่างเดียวฉันไม่ขนขวายอย่างเดียว นี่ นะทัศนคติแบบนี้ มึงไปอยู่ประเทศไหนก็ไม่ได้ดอก อยู่ประเทศไหนเขาก็ไม่เอาดอกอย่างเงี้ย นะต่อให้มึงไปอยู่อเมริกามึงก็ได้เป็นแค่คนจรจัดนะวะ นะเพราะว่ารอแต่จะให้เขามาป้อนให้เขามาป้อนให้เขามา ให้ตัวเองไม่เคยที่จะขนขวายหาโอกาส เออนี่แหละไอ้พวกชังชาตินะไอ้พวกเด็กสมัยนี้นะ กูไม่รออะไรกูจะรอแต่ให้เขารอสวัสดิการรอจะเอาเงินสถาบันอย่างเดียวจะให้สถาบันมาแบ่งเงินกูมันจะได้เท่าเทียมโหยหาความเท่าเทียมแต่ว่าไม่เคยสร้างอะไรให้ชีวิตตัวเองมันดีไม่เคยแสวงหาความรู้เลย เหมือนไอ้เด็กที่มันไปม็อบนั่น เออ ด่าแต่ประเทศตัวเองไม่ดีไม่ดีไม่ดีนั่นแหละแล้วเคยแสวงหาอะไรให้ชีวิตตัวเองดีไหมเคยแสวงหาความรู้ไหม นอกจากที่โดนเขาหลอกมาชุมนุมแล้วยังไม่เคยแสวงหาความรู้อะไรเลยเสพแต่เฟกนิวนี่เนี่ย นี่ครับนะให้มันต้องพูดหน่อยให้มันได้สติหน่อยไอ้พวกชังชาติทั้งหลายเนี่ย ที่ไปด่ากะลาแลนกะลาแลนเนี่ยนะ เออ อยู่ที่ไหนมึงกะลาแลนนะสมองครอบมึงไว้นะ นะมึงต่อให้มึงไปอยู่ดินแดนอเมริกาดินแดนในฝันมึงน่ะมึงก็ได้เป็นแค่กบในกะลาแค่นั้นแหละ เออ ทุกพื้นที่ทุกโลกทุกประเทศเขาต้องขนขวายหาโอกาสของเขาเอง ไม่มีใครมาป้อนให้มึงดอก นะ